เดี๋ยวช่วยกันอ่าช่วยกันนะ เจอแล้วเจอแล้ว
นิดเดียวนิดเดียวลูกไป
วางก่อนก็ได้วางก่อนได้เดี๋ยวผ้ามา
วางวางค่อยค่อยเอาผ้ามาเอายกเดี๋ยวยกก่อนเดี๋ยวผ้ามา
จับกระโดด
อ๋อลอยลอยเข้าฝั่ง
ทุ่นครับทุ่นตรงนู้นครับ
สองลอยตีโค้งไป
ตกปลา ตกปลาจำ
เมื่อเช้าเมื่อเมื่อคืนนี้ตอนตีสามอ่า
ทางญาติเขาจะได้สบายใจว่าไม่ได้มีอะไร จะได้
ลูกกำลังลูกกำลัง
ตำรวจมาจับเขาเขาเลยตกใจกระโดดลงน้ำไปเจ้าหน้าที่บอก
เขาเป็นอะไรถึงเจ้าที่ไรเขามาทำอะไร
เขามาตกปลาเขาตกใจเขานึกว่าเจ้าหน้าที่จะมาจับเขา
อืมแล้วไงต่อ
แค่นั้นเขาก็กระโดดลงไปเจ้าหน้าที่บอกว่าเขานึกว่าเจ้าหน้าที่เป็นตำรวจแต่เปล่าเขาเป็นพวกนี้เฉยเขาจะมา
เทศกิจ
เออเทศกิจเขาจะมาให้เอามาให้ขึ้นไม่ให้ตกปลาเออแค่นั้นแล้วเขาก็โดดลงน้ำไปตกใจนึกว่าเป็นตำรวจเพราะกลางคืนมันมองเหมือนตำรวจ
เขาก็โดดตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ใช่ตี
ตีสี่กว่าไหมคะ
ตีสามกว่า
ตีสาม
ตีสามกว่า
แล้วตอนเช้ามาก็เจอเป็นศพเลย
ไม่ไม่ไม่งมเพิ่งเจอตอนเที่ยง มาถึงก็เขาบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งกระโดดน้ำแล้วเดินไปดูรองเท้ารองเท้าก็ใช่ แล้วเราก็กลับบ้านไปเออนึกว่าไม่มีอะไรเอากลับมาใหม่ ให้น้องมาตามนึกว่าอยู่บนเรือ ก็ไม่เจอ ก็เลยกลับไป แล้วเขาก็โทรตามกลับมาอีกว่าเห็นกระเป๋าลอย พี่ก็เลยมา ก็คิดแล้วแหละว่า นั่นแหละแค่นั้น